สิ่งที่แม่เป็นเนี่ย มันคือเบาหวานขึ้นตา หมอเข้าใจนะ เข้าใจแม่มากๆเลย แต่การที่แม่เป็นเบาหวานขึ้นตา มาจากที่น้ำตาลแม่เยอะ พอมันเยอะปุ๊บ แม่ขาดยา แม่บอกว่าที่ขาดยา เพราะว่าแม่ต้องหาตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน แล้วแม่ก็เลยไม่มีเวลามาเอายาใช่ไหม แต่หนูจะอธิบายให้แม่ฟัง เราจะทำก็ต่อเมื่อเราเห็นสิ่งนั้นมันสำคัญ ถ้าเราเห็นว่ายาเบาหวาน มันสำคัญกับชีวิตเรา เราจะมา แม่เข้าใจที่หนูอธิบายเนาะ ดังนั้นเนี่ย หนูจะบอกแม่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว มันผ่านไปแล้ว ไม่เป็นไร มันเกิดเบาหวานขึ้นตาแล้ว การมองเห็นแม่ไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้ว แต่หนูก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าไม่เห็นเลยนะ ไม่ได้บอกอย่างนั้น มีทางเดียวที่จะทำให้ไอ้เลือดที่ฟุ้งๆในตา หรือว่าเลือดออกในตา หรือว่าเป็นจุดพังผืดเหล่านั้นน่ะ